สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับรายการเพื่อการศึกษาวันนี้นะครับที่จะเกี่ยวข้องกับการจัดการสิ่งแวดล้อม เราก็มาเริ่มต้นในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะมีด้วยกันสามตอน สำหรับตอนแรกก็จะเป็นความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมซึ่ง เราจะเริ่มต้นด้วย ความหมายและประเภทของสิ่งแวดล้อมสำหรับสิ่งแวดล้อมนะครับก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวมนุษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำให้เกิดขึ้นนะครับทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมซึ่งอันนั้นก็คือความหมายของสิ่งแวดล้อม จำง่ายๆนะครับ ความหมายของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมองมนุษย์เป็นศูนย์กลางนะครับเพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่รอบตัวมนุษย์เราถือว่าเป็น สิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะครับคราวนี้เรามาดูว่า สิ่งแวดล้อมมีด้วยกันกี่ประเภท สำหรับ ประเภทของสิ่งแวดล้อมนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับการจำแนกครับว่าเราใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนก ถ้าเราจำแนกโดยรูปแบบชีวิตนะครับเราก็จะ จำแนกได้สองประเภทก็คือสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพหรือสิ่งแวดล้อมที่มีชีวิต กับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพหรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีชีวิตนั่นเองนะครับ สำหรับ ถ้าจำแนกโดยยึดลักษณะของการเกิดนะครับ ก็ จำแนกได้สองประเภทเช่นกันนะครับก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นสิ่งแวดล้อมที่ที่มนุษย์เราได้สร้างขึ้นมานะครับแล้วอยู่รอบตัวเรานะครับ ส่วน ลักษณะการจำแนกลักษณะที่สามก็คือจำแนกโดยลักษณะที่รู้หรือสัมผัสได้หรือไม่ได้นะครับก็เราก็จำแนกออกเป็นสองประเภทเช่นกันนะครับก็คือสิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรมและสิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรมนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการจำแนกประเภทของสิ่งแวดล้อมตามหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งหลักๆแล้วก็เราจะแบ่งเป็นสองประเภท จะแบ่งเป็นอะไรบ้างก็ขึ้นอยู่กับหลักในการจำแนกนะครับ เมื่อเรารู้ความหมายประเภทของสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งที่อยากจะให้ผู้ชมเรียนรู้ต่อไปก็คือเรื่องของ มิติทางสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือที่มนุษย์สร้างขึ้นสัมผัสได้หรือสัมผัสไม่ได้นะครับ ต่างก็ มีมิติของมันนะครับในการจำแนกเราจำแนกตามบทบาทหน้าที่ของสิ่งนั้นๆที่มีต่อมนุษย์นะครับ ซึ่งเราสามารถจำแนก สิ่งแวดล้อมเนี่ยออกได้เป็นสี่มิตินะครับเราจะจำแนกออกเป็นมิติทรัพยากร มิติเทคโนโลยีมิติของเสียและมลพิษสิ่งแวดล้อมและมิติทางสังคมและเศรษฐกิจ สำหรับมิติทางทรัพยากรนั้นนะครับ เราจำแนกออกได้เป็น มิติทรัพยากรธรรมชาติกับมิติสิ่งแวดล้อมในที่เป็นทรัพยากรที่มนุษย์สร้างขึ้นทรัพยากรก็คือสิ่งที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์นะครับเพราะนั้น ทรัพยากรธรรมชาติในที่นี้สิ่งแวดล้อม ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ย บางอย่างเป็นทรัพยากรธรรมชาติเช่น ป่าไม้ นะครับทะเลเป็น แม่น้ำลำคลองนะครับสภาพภูมิอากาศอะไรต่างๆ ส่วนสิ่งแวดล้อมที่ในมิติทรัพยากร ที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นก็เราจะพบเห็นได้มากมายนะส่วนใหญ่เราเราจะเห็นทางด้านกายภาพก็คือเรื่องของตึกรามบ้านช่องถนนหนทางนะครับรถลาต่างๆแต่ที่มนุษย์สร้างขึ้นที่บางทีบางอย่างไม่ได้เป็นกายภาพก็มีเช่นเรื่องของ ความเชื่อวัฒนธรรมอะไรต่างๆนะครับคราวนี้ นอกจากสิ่งแวดล้อมแสดงบทบาทหน้าที่ในลักษณะของเป็นทรัพยากรแล้วเนี่ย ยังเป็นมิติทางเทคโนโลยีด้วยด้วยนะครับโดยเฉพาะเทคโนโลยีทางธรรมชาตินะครับเช่นที่เราเห็นเห็น คุ้นเคยก็คือ หญ้าแฝกนะครับซึ่งเป็น เทคโนโลยีทางธรรมชาติที่เราเอานำมาใช้ในการ ทำอะไรครับ ในการ ช่วยลดล้าง ลดการชะล้างการพังทลายของดินหรือการพังทลายของดินนะครับ นอกจากนั้นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยยังแสดงเป็นมิติของของเสียและมลพิษสิ่งแวดล้อมนะครับบางอย่างในสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยเช่นน้ำเสียอากาศเสีย พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันกลายเป็นของเสียแล้วก็มลพิษสิ่งแวดล้อมนอกจากนั้นมิติสุดท้ายคือมิติสังคมและเศรษฐกิจนะครับที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของมนุษย์ แล้วก็ การดำรงชีวิตของมนุษย์นะครับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานี้มีหลายๆอย่างที่เป็น ในมิติสังคมเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีเรื่องของ อาชีพในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆนี้นะครับคราวนี้ บางครั้งเนี่ย สิ่งแวดล้อมบางชนิดเนี่ยนะครับ อาจจะแสดงได้ทั้งสี่มิตินะครับเช่นยกตัวอย่างหญ้าแฝกนะครับก็เป็นทรัพยากรที่ทางธรรมชาติที่เราเอามาใช้ประโยชน์นะครับขณะเดียวกันหญ้าแฝกเมื่อบอกไปแล้วก็คือเป็นมิติเทคโนโลยีเป็นมิติทางทรัพยากรเทคโนโลยีทางธรรมชาติที่เราเอามาใช้ในช่วยในการ ลดการพังทลายของดินนะครับขณะเดียวกันหญ้าแฝกถ้าไปขึ้นในไร่ในนาที่เราไม่ต้องการมันก็จะกลายเป็น มลพิษนะครับเป็นวัชพืชไปนะครับส่วนมิติทางด้านสังคมและเศรษฐกิจเนี่ยเราจะเห็นว่าเราสามารถนำ หญ้าแฝกเนี่ยนะครับมาเพาะขายเพื่อให้ได้เงินมา ก็เป็นลักษณะทางเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งช่วยในการดำรงชีวิตของคนในสังคมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นมิติของด้านสิ่งแวดล้อม นะครับในเรื่องนี้เรายังจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของและ ของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับสมบัติของสิ่งแวดล้อมก็มีด้วยกันเจ็ดประการอันแรกก็คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับก็คือ แต่ละอย่างเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวเองป่าแต่ละชนิด สัตว์แต่ละชนิดก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันนะครับแม้กระทั่งสิ่งก่อสร้างอะไรต่างๆไม่อยู่โดดเดี่ยวอันที่สองนะครับมักจะอยู่ร่วมกันกับสิ่งแวดล้อมอื่นๆด้วยเสมอนะครับ มีความต้องการสิ่งแวดล้อมอื่นเสมอนะครับอาจจะเป็นความต้องการที่เกื้อหนุนเกื้อกูลกันก็ได้หรือเป็นความต้องการที่อยู่ด้วยกันแบบ ไม่ได้มีผลอะไรต่อกันก็ได้นะครับแล้วก็อยู่เป็นกลุ่มหรือเป็นระบบนิเวศนะครับเราจะไม่เห็น สิ่งแวดล้อมอยู่โดดเดี่ยวนะครับจะอยู่กันเป็นกลุ่มและระบบนิเวศแล้วก็มีความสัมพันธ์กันเป็นลูกโซ่นะครับเพราะนั้น ผลกระทบที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมอันหนึ่งอันใดก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอื่นๆตามไปด้วย มีความคงทนและเปราะบางนะครับไม่เท่ากันนะครับบางอย่างก็คงทนบางอย่างก็เปราะบางมากๆสุดท้ายสมบัติที่เจ็ดก็คือมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับสิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทั้งทั้งหมดนั้นก็เป็นสมบัติของสิ่งแวดล้อมสิ่งที่อยู่รอบตัวมนุษย์นะครับคราวนี้มาดูนี่ครับสาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็จะมีสาเหตุอยู่สองสาเหตุก็คือสาเหตุจากธรรมชาติกับสาเหตุจากกิจกรรมมนุษย์สาเหตุจากธรรมชาติก็เช่นอะไรครับไฟป่าน้ำท่วมภัยแล้งแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด และการละลายของน้ำแข็งทั่วโลกนะครับซึ่งเมื่อเกิดภัยธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยมันก็จะทำให้เป็นไงครับมีมลพิษมีปัญหาสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นโดยเฉพาะเช่นตอนนี้ไฟป่าก็จะมีปัญหาเรื่องอะไรครับหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับอย่างนี้เป็นต้น สาเหตุของปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกอันหนึ่งก็คือสาเหตุที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นะครับเช่นการเพิ่มขึ้นของประชากรค่านิยมที่ไม่เหมาะสมการขยายตัวทางเศรษฐกิจความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทำให้เกิดการพัฒนาทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรเพื่ออะไรครับเพื่อ ว่าอำนวยความสะดวก ให้กับมนุษย์แต่ว่าการใช้ประโยชน์ทรัพยากรเนี่ย ถ้าใช้อย่างไม่เหมาะสมใช้อย่างขาดหลักวิชาการแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดผลเสียมีมลพิษ ออกมาสู่สิ่งแวดล้อมก็จะเกิดปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เป็นต้นนะครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในเรื่อง ตอนที่หนึ่งนะครับเราก็จะได้รู้ว่าความหมายคืออะไรมีด้วยกันกี่ประเภท แล้วในสิ่งแวดล้อมมันมี สมบัติยังไงบ้างนะครับ รวมถึง เรื่องของ ปัญหาสิ่งแวดล้อม สาเหตุมาจากอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นเรื่องของตอนที่หนึ่งความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม